ละครสั้นเรื่อง ไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรก จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย
นี่ลูก จัดกระเป๋าเสร็จยังเนี่ย พ่อรอนานแล้วนะ แป๊บหนึ่งครับพ่อ ใกล้จะเสร็จแล้ว โอเค โอเค
พี่จะบอกใกล้จะเสร็จทำไม ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
เอาน่า ไม่เป็นไรหรอก มาจัดกันเถอะ เธอเอาอะไรไปบ้างอะ
หนูเอาตุ๊กตา เสื้อผ้า แล้วก็ของเล่น โทรศัพท์ สายชาร์จ โลชั่น บลาบลาบลา
โอ้ ฉันเนี่ย มีรถของเล่นนะ แล้วก็มีของเล่นเยอะแยะเลย
แล้วพี่ไม่ใส่เสื้อเหรอ
ไม่อะ ขี้เกียจ ขี้เกียจใส่เสื้อลงไปในกระเป๋า
จะใส่อะไรล่ะ
ใส่ตัวนี้ไง
อี ไม่เอา
ว้าย ก็ได้ เอาชุดไปแค่สามชุดพอ โอเค ยัดยัดยัด ใส่เข้าไป โอเค ไปเถอะ
เค ไปเถอะ ถ้าไปถึงเชียงใหม่ อย่ามายืมหนูใช้ละกันนะ
เออ ไม่หรอกนะ มาแล้วครับ
โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปสนามบินกันนะ
มา เดี๋ยวพ่อขับเอง ขับไปสนามบินนี่แหละ จองไฟลต์ตั๋วเครื่องบินตอนเที่ยง ตอนนี้ก็เพิ่ง 9 เอ้ย จะ 10 โมงแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องไปรอสแตนด์บายที่สนามบิน วันเนี้ยพ่อเลือกวันที่ดีที่สุด เพราะจะไม่มีคนเลย มันจะได้นั่ง first class
First class เลยเหรอพ่อ
ไม่หรอกนะ เป็นแบบเครื่องบินส่วนตัวที่ไม่มีคนนะ <laughs> เพราะว่าวันนี้ไม่มีคนสักคนหนึ่ง เดี๋ยวหาที่จอดก่อน เออ จอดนี่ได้สินะ จอด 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 มา ลงมา ลงมา มา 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 ไป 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 มาเร็วลูก อย่าช้า เดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทัน โอเคครับ
ตื่นเต้นน่ะ จะได้ไปเชียงใหม่แล้ว
พ่อก็ตื่นเต้นเหมือนกัน พ่อไปแค่ 10 ปีครั้ง มา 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 เดี๋ยวต้องตรวจสัมภาระก่อน ไม่มีแอร์โฮสเตสเหรอครับ
น่าจะใช่นะพี่
โอ้ แต่มีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเอากระเป๋าไปตรวจก่อน เออ การกระทำแบบใหม่ก็ไม่สมควรในทำในชีวิตจริงนะคะทุกคน นี่มาแล้ว ชุบ โมเดลเธอมาตรวจกระเป๋าซิ เอาของไปเยอะหนักเกิน7 โลนี่ฉันไม่ช่วยเลยนะ
ไม่ได้เยอะเหมือนพี่หรอก เฮ้อ ไป มาแล้ว ปกติดีทุกอย่าง ขึ้นเครื่องกันดีกว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว รีบขึ้นเร็วๆเลย ไปไปไปได้ตั๋ว ที่นั่งอันไหนแม่ได้แม่ได้ 21A
ผมได้ 21B ครับ
โอ้ ไม่มีคนเลยเนี่ย นั่งไหนดีล่ะนั่งไหนก็ได้นะเอาดี นั่งนี้ก็ได้ ถึงหน้าต่าง มานั่งมานั่งมานั่งคาดเข็มขัดดีๆนะจ๊ะ1 ชั่วโมงผ่านไป ถึงแล้วลงจากเครื่องบินได้เลยจ้ะ ถึงแล้วเชียงใหม่ เดี๋ยวเราต้อง เช่ารถกันก่อนนะจ๊ะ
เราจะเช่ายังไงเหรอครับแม่
นั่นสิคะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน จำได้ว่าพ่อ ได้เช่ารถไปอยู่นะ รอเขามาส่ง
แม่ครับ
ว่าไงเหรอ
ถ้ามารอตรงนี้เขาจะขึ้นมายังไงล่ะครับ
จริงด้วย
ไปลงไปในเมือง นี่ไงเขามารอตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่รอนานหรือยังครับเนี่ย รอนานพอสมควรแล้วครับ โอ้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ ขับได้เลยครับ สามารถเปิดสลูปได้นะครับแบบนี้ แล้วก็สามารถปิดกระจกเปิดกระจกได้ปกติเลยนะครับ แบบนี้นะ แล้วสามารถปิดสลูปแบบนี้ก็ได้นะครับ ครับขอบคุณครับ ครับไม่เป็นไรครับ ไปเราไปไหนกันดี
มาเชียงใหม่แล้วไปที่พักกันเลยไหมคะ
ก็ได้ นี่ไงที่พัก ไม่ไกล ไม่ไกลจากในเมืองมาก นี่นี่นี่โอ้ย พ่อเช่าเป็น พ่อไม่ได้เช่าด้วยซ้ำนะ เนี่ย เป็นบ้านของคุณปู่พ่อเอง แต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว เลยปู่เลยยกบ้านหลังนี้ให้พ่อ แต่พ่อก็ไม่ได้ใช้อะไรหรอก ก็จะเป็นห้องน้ำ มาลงมาเลยจ้ะ นี่นะก็จะมีโอ่งน้ำ
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ
แล้วก็มีรถนะ สามารถขับได้อยู่ ไม่ค่อยติดละ ค่อยๆขึ้นนะจ๊ะ มันทางแคบ ค่อยๆขึ้นนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นบ้านของปู่พ่อเอง แล้วนี่ก็จะเป็นอะไรนะ ห้องไว้สำหรับ เมื่อก่อนก็จะเป็นห้องของพ่อ แต่ตอนนี้เนี่ย พ่อไม่อยู่แล้ว พ่อไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว ห้องนี้ก็จะเป็นห้องของปู่ของพ่อเอง แล้วทั้งหมดเนี่ยไร่ทั้งหมด ปู่พ่อก็เป็นคนเก็บเองนะจ๊ะ สามารถมากินข้าวตรงนี้ได้ ดูวิว ไปเที่ยวกันเลยไหมจ้าเด็ก
ๆ ได้ค่ะ ไปเที่ยวไหนดี
ไปกิ่วแม่ปานไหม หรือว่าจะไปดอยอินทนนท์ หรือจะไปมีหลายที่เลยว่าจะไปไหนดี อยากไปไหนกันละจ๊ะ เดี๋ยวพ่อจะพาไป
อยากไปดอยอินทนนท์กับกิ่วแม่ปานค่ะ
โอ้จะดีเหรอโมเดล
ดีสิ
อ๋อแต่โอเคพ่อพาไปก็ได้มามามา แต่ต้องไปเปลี่ยนชุดให้อบอุ่นเหมือนพ่อก่อนนะ มันหนาวมาก สักพักอะตอนเย็นๆ ไม่ก็ตอนเช้ารุ่งอะจะมีแม่คะนิ้งตกมาด้วยนะโห ตอนนี้ก็หนาวแล้วครับ ขนาดตอนเที่ยงนั้นเนี่ย หนาวหนาว เปลี่ยนชุดดีกว่า ได้เอาเสื้อกันหนาวมาไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้เอามานี่ตายเลย โอ้ย ไม่มี ทำไงดีเนี่ย โอ้ยหนาว เฮ้ย สวยแล้ว พ่อครับผมไม่ได้เอามาหมูเด้ง เอาเสื้อกันหนาวมาครับ โอ้ยพ่อบอกกี่รอบแล้วเนี่ยแม็กเกอร์ ผมขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับเฮ้ย เอาเสื้อพ่อไปใส่ก่อนก็ได้
รอ EP ต่อไปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะจุ๊บมั่ว รอ EP 2 นะคะ